ให้ทุกคนตั้งกายให้ตรง กำหนดสติคือความรู้สึกทั้งหมดของเราไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้ความรู้สึกทั้งหมดไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกทั้งหมดไหลตามลมหายใจออกมา จะใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ที่เรามีความถนัด มีความชำนาญมาแต่เดิม วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 เป็นการปฏิบัติธรรมต้นเดือนกรกฎาคมของเรา แต่ว่าต้องมาปลายเดือนมิถุนายนแทน เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้นเดือนกรกฎาคมนั้น ติดงานสำคัญคืองานบวงสรวงไหว้ครูประจำปีและเป่ายันเกราะเพชร ดังที่ได้กล่าวเอาไว้ก่อนการปฏิบัติธรรมว่า การที่พวกเราปฏิบัติธรรมนั้นเราได้ปฏิญาณตน ว่ามอบกายถวายชีวิตต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็แปลว่าการปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคเพื่อผลนั้น จะยากเย็นแสนเข็ญขนาด สิ้นชีวิตลงไปเราก็ต้องยอม เพราะว่าถ้าไม่มีความมุ่งมั่นขนาดนั้น เราก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะกิเลสได้ เพราะว่ากิเลสนั้นฝังรากลึกอยู่ในใจของเรามานับชาติไม่ถ้วน ถ้าไม่มีความมุ่งมั่นที่จะขุดคุ้ยหรือถอนอย่างจริงใจ เราก็ไม่สามารถที่จะรื้อถอนกิเลสออกจากจิตจากใจของเรา ถ้าหากว่าตามแนวการปฏิบัติในมหาสติปัฏฐานสูตรนั้น ท่านใช้คำว่าอาตาปีสัมปชานโนสติมา อาตาปีคือประกอบความเพียรซึ่งเป็นตบะในการเผากิเลส ถามว่าความเพียรระดับไหนถึงจะเผากิเลสให้หมดสิ้นหรือว่าตายลงไปได้ ก็คงประมาณต้องเผาเหล็กจนละลาย แต่ว่าพวกเราทั้งหลายเมื่อประกอบความเพียรไปในเบื้องต้น พอกิเลสเริ่มรู้ตัวว่าเราเอาจริงก็จะดิ้นรนแสดงมายาการออกมา อย่างเช่นว่าไม่ไหวแล้ว เมื่อยเหลือเกิน ปวดเหลือเกิน จะขาดใจตายลงไป อาการของโรคทุกอย่างกำเริบหมด เหล่านี้เป็นต้น ความจริงการปฏิบัติธรรมของเราก็คือการบำเพ็ญเพียรเพื่อเผากิเลส แต่พอกิเลสเริ่มร้อนก็หลอกลวงเราว่าเราจะตาย ซึ่งความจริงสิ่งที่จะตายก็คือกิเลส แต่เพียงว่ากิเลสอาศัยร่างกายของเราอยู่ เรามีความรักความห่วงใยในร่างกายนี้มาก เราก็โดนกิเลสหลอกทุกที ว่าร่างกายนี้จะตาย แล้วเราก็เชื่อ หลงผิด ไปปล่อยให้กิเลสมีโอกาสในการเจริญเติบโตต่อไป ข้อที่สองคือสัมปชานโน ประกอบไปด้วยอาการรู้ตัว คือรู้ตัวอยู่เสมอว่าเราทำอะไรเพื่ออะไร ในการปฏิบัติธรรมนั้นภาษาบาลีกล่าวว่าธรรมานุธรรมปฏิปติ ก็คือต้องปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม สิ่งที่ทรงคุณค่า หาได้ยาก แม้แต่อัจฉริยะมนุษย์สุดประเสริฐขนาดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังต้องเวียนว่ายตายเกิดนับชาติไม่ถ้วน ช่วงสุดท้ายของบำเพ็ญบารมีต้องใช้เวลาถึง4อสงไขยและแสนมหากัป จึงสามารถค้นพบธรรมที่แท้จริงได้ ถ้าหากว่าเราไม่ทุ่มเท ไม่รู้ตัวว่าเราทำอะไร สมควรจะทำอย่างไรถึงจะถูกต้องเหมาะสม เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงธรรมได้ ตัวสุดท้ายท่านบอกว่าสติมาประกอบไปด้วยสติคือการระลึกได้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเบื้องต้น เป็นแก่นของการปฏิบัติธรรม เพราะถ้าขาดสติเราก็จะไหลตามกิเลสไป คราวนี้สตินั้นถ้าจะทรงตัวมั่นคงต้องมีสมาธิเป็นเครื่องหนุนเสริม ถ้าหากว่าไม่มีสมาธิสติก็ไม่แหลมคมไม่ว่องไวไม่รู้เท่าทันกิเลส ดังนั้นคำตอบของการที่เราจะทรงสติได้ก็คือสมาธิ สมาธิเป็นโซ่ข้อกลางที่จะเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ระหว่างสติสมาธิและปัญญา มีสติมีสมาธิสภาพจิตของเรานิ่งสงบเกิดความผ่องใสปัญญาก็จะเกิด จะเห็นว่าปัญหาทุกอย่างความทุกข์ทุกอย่างเกิดมาจากการมีร่างกายนี้ ทำอย่างไรที่เราจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหมดความปรารถนาในร่างกายนี้ ก็ต้องเห็นทุกข์เห็นโทษว่าร่างกายนี้นำพาให้เกิดทุกข์โทษเวรภัยแก่เราตลอดตั้งแต่ลืมตาตื่นจนหลับตาลงไป ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่ประเดประดังเข้ามาหาเราก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากการมีร่างกายนี้เท่านั้น ถ้าปัญญารู้แจ้งแทงตลอดเห็นชัดเจนเช่นนี้ก็จะเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด หมดความปรารถนาในการเกิดมามีร่างกายนี้ เมื่อหมดความปรารถนาในร่างกายของตนก็ย่อมหมดความปรารถนาในร่างกายของคนอื่น หมดความปรารถนาในการที่จะเกิดมาในโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากเร่าร้อน สภาพจิตก็จะเคลื่อนคลายถอนออกจากความยึดมั่นถือมั่น การที่เราจะหลุดพ้นจากกองทุกข์เข้าสู่พระนิพพานก็จะเกิดขึ้นได้ ลำดับต่อไปก็ให้ทุกท่านภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา ค่อยๆคลายสมาธิออกมานะจ๊ะ ใครที่ไปปฏิบัติธรรมในช่วงวันเกิดของอาตมาที่ผ่านมาคงจะรู้วิธีแล้ว ท่านที่ยังไม่รู้วิธีก็คือให้กำหนดสติ แน่วแน่มั่นคงอยู่จุดใดจุดหนึ่งในร่างกายของเราก่อนแล้วค่อยขยับ แบ่งความรู้สึกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งอยู่กับการภาวนาและพิจารณาของเรา อีกส่วนหนึ่งก็ได้ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลกันต่อไป